ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็วสำหรับ EP หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go จบแล้วพี่ฉินฉินต้องตกหลุมรักเย่หัวแน่ๆตามที่คาดไว้ เย่หัวเหมาะกับทั้งชายและหญิง ไม่ ฉันต้องคืนดีกับพี่ฉินฉินโดยเร็วที่สุด และผ่านการฝึกอบรมพิเศษเพื่อเลิกรากัน ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ วันต่อมา ฮาวฮาวตื่นมากินข้าวเช้าได้แล้ว มาแล้วครับ หือ พ่อกับแม่อยู่ไหนหรอ ไปส่งลูกพี่ลูกน้องและคนอื่นๆกลับบ้านน่ะ โอ้แบบนี้นี่เอง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีเพียงเราสองคนที่บ้านอีกแล้ว ในกรณีนี้ พี่ฉินฉินให้ผมช่วยนะ หือ ฮาวฮาวเธอ พี่ฉินฉิน ผมขอโทษที่โกหกพี่ก่อนหน้านี้ เดิมทีฉันอยากจะคืนดีกับฮาวฮาวหลังจากอาหารเช้า ไม่คาดคิดเลยว่าฮาวฮาวจะเป็นคนเริ่มขอโทษก่อน ดีมากอย่างที่คาดไว้ ฮาวฮาวยังคงห่วงใยฉันในฐานะพี่สาว แม้จะเศร้าแต่มันก็เป็นอดีต และที่สำคัญคืออนาคต จากนี้ไป อย่าปิดบังอะไรอีกล่ะ ครับ ขอโทษนะพี่ฉินฉิน ผมจะสารภาพทุกอย่างกับพี่ หลังจากที่ผมจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว ฉันหวังว่าห่าวห่าวของฉันจะไม่เหนื่อยมาก และมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข และเราอย่าทะเลาะกันอีกได้ไหม ผมให้สัญญาเลยครับ พี่ฉินฉิน ดีมาก ในเมื่อเราไม่มีอะไรปิดบังกัน งั้นบอกผมหน่อยสิ ว่าพี่หลงรักเย่หัวหรือเปล่า อะสีหน้าของฮาวฮาวอิจฉาเหรอ น่ารักจัง เป็นอะไร พี่สาวหัวเราะอะไร ดังนั้น โปรดอย่าพาหมิ่นเย่หัวมาที่บ้านของเราในอนาคต โอเคไหม ฉันกลัวว่าฉันจะควบคุมมันไม่ได้ เธอบอกว่า เธอต้องการช่วยพี่ในการแก้ไขใช่ไหม พูดถึงเรื่องนั้นแล้ว นี่ก็ไม่ได้ฝึกพิเศษมาสักพักแล้ว วันนี้พี่อยากทบทวนมันไหม อืม น่าจะรบกวนเธออีกแล้ว ความเหมาะสมอยู่ตรงไหน ทำไมฉันรู้สึกว่าห่าวห่าวเร่าร้อนกว่าฉัน แต่ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก อยู่ใกล้ห่าวห่าวมาก เหมือนกับว่าเรื่องที่เราไม่พอใจ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม เข้ามา เธอเป็นใคร ฉันเป็นเลขานุการพิเศษของคณะกรรมการ ฉันอยากจะถามคุณเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง โอ้ ยินดีต้อนรับคนจากแดนไกล เชิญนั่งสิ ฉันอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสองคนนี้ คงจะอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้มาระยะหนึ่งแล้ว อ้อ ให้ฉันดูหน่อยสิ ฉันอยากจะรู้ว่าสาวน้อยคนนี้ลักพาตัวเด็กน้อยคนนี้ไปหรือเปล่า แล้วสาวน้อยคนนี้มีความสามารถแบบไหน ถึงทำให้คุณซึ่งเป็นครูประจำหน้าที่ได้ปกป้องเธอล่ะ โปรดบอกฉันทุกสิ่งที่คุณรู้ นี่ คุณทราบได้ยังไง คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แค่บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น ฉันไม่มีวันลืมเด็กคนนี้ไปทั้งชีวิต สมัยฉันยังเป็นครูประจำการ เฉียนชิ่น บอกอาจารย์มาสิ ว่าเมื่อวานเธอพาห่าวห่าวไปที่ไหน นี่เธอทำอะไรเขาเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก แค่เล่นด้วยกัน ไม่ได้เหรอ แน่นอนว่าไม่ได้อยู่แล้ว เธอจะพานักเรียนคนอื่นออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ได้ยังไง มีคนเลวๆมากมาย ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะทำยังไง อาจารย์เป็นห่วงเธอนะ ครูจะโทรหาแม่ของเธอ ทำแบบนี้มันอันตรายเกินไป นี่มันดีจริงๆเหรอ หือ เป็นไปได้ไหม ที่จะทำอะไรให้ใหญ่ขึ้นต่อไป เธอพูดอะไร ห่าวห่าวดูเหมือนจะไม่พูดอะไร หลังจากที่เขากลับมาเมื่อวานนี้ ครูคนอื่นๆก็ไม่รู้ว่าหนูพาห่าวห่าวออกไป ครูคะ ทำไมครูไม่แสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะคะ ครูก็รับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม ถ้าทุกคนรู้เรื่องนี้ แล้วคุณครูจะไม่มีปัญหาอะไรหรอ ท้ายที่สุดแล้ว นักเรียนถูกพาตัวไป ก็อยู่ภายใต้การดูแลของครู ลูกคุณครูก็อยู่สถาบันนี้เหมือนกัน ดีจังเลยเนาะ ได้ทั้งทำงานและหาเงิน แถมยังสามารถดูแลลูกๆของตัวเองได้ด้วย ถ้าทุกคนรู้ว่าฉันทำอะไรกับห่าวห่าว จะไม่มีผลกระทบต่องานของคุณครูเลยเหรอคะ จะดีกว่าไหม ถ้าเราแก้ทำเป็นว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น คุณครูคิดว่ายังไงคะ คุณประนีประนอมเหรอ แน่นอนว่าไม่ หลังจากนั้นฉันก็ติดต่อกับบ้านของเด็กชาย ฉันอยากตรวจสอบเด็กคนนั้นก่อน ไม่คาดคิดเลยว่าครอบครัวของเด็กชายบอกว่า เขาจะไม่มีวันมาสถานรับเลี้ยงเด็กอีกต่อไป และพวกเขาก็เตรียมที่จะย้าย ต่อมาเด็กสาวที่ชื่อจางเฉียนชิ่นก็หยุดมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กในไม่ช้า แล้ว เรื่องนี้ก็คลี่คลายเหรอ ใช่ สุดท้ายคนที่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไป คุณรู้ไหมว่าจางเฉียนชิ่นทำอะไรเมื่อเธอพาจางหาวออกไป ไม่แน่ใจ แต่ฉันได้ยินจากเด็กคนอื่นๆในชั้นเรียนว่า ดูเหมือนว่าจางเฉียนชิ่นจะถือว่าจางห่าวเป็นอะไร พูดมาสิคะ ของเล่น พี่ฉินฉิน ผมจะให้พี่สัมผัสถึงความดีงามของผู้ชายอย่างแน่นอน เดิมทีฉันคิดว่าห่าวห่าวต้องการผู้หญิงที่แข็งแกร่งกว่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ต้องการแล้วหรอ ถ้ามันเป็นแบบนี้ พี่ฉินฉิน ตามเขาแบบนี้จะดีกว่าไหมนะ ห่าวห่าวสุดยอดมาก มันสบายกว่าที่พี่สาวคาดไว้ ขอบคุณห่าวห่าว และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าระยะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ